คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดพะเยาประชุมทบทวนปรับปรุงคำสั่งกำหนดมาตรการควบคุมและป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ของจังหวัดพะเยา เพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกา ณ ห้องประชุมจอมทอง ชั้น สี่ ศาลากลางจังหวัดพะเยา นายบำรุงสังขาว รองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา เป็นประธานการประชุม คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดพะเยาครั้งที่ สิบเอ็ด ทับ สองห้าหกห้า โดยมีนายแพทย์สุภชัยบุญอำพันธ์ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพะเยา ในฐานะเลขานุการคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดพะเยา ในที่ประชุมได้นำเสนอการเตรียมพร้อมด้านต่างๆ ตามแผนการจัดการโรคโควิด สิบเก้า เปลี่ยนผ่านสู่โรคประจำถิ่น ในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และกำหนดมาตรการวัคซีนเข็มกระตุ้น เข็มที่ สาม โดยประชาชนอายุ สิบสอง ปีขึ้นไป ได้รับวัคซีนอย่างน้อย สาม เข็ม ร้อยละ หกสิบ และจากสถานการณ์ได้รับวัคซีนโควิดของประชาชนจังหวัดพะเยา เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประชาชนได้รับวัคซีนเข็มกระตุ้นจำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่นสามพันห้าร้อยห้า คน คิดเป็นร้อยละ สามสิบห้าจุดแปดเจ็ด ของประชาชนจังหวัดพะเยา หากความครอบคลุมการได้รับวัคซีนเข็มกระตุ้นไม่ได้ตามเป้าที่กำหนด จะทำให้ประชาชนเสียโอกาสในการดำเนินกิจกรรมกิจการต่างๆ รวมทั้งอาจส่งผลกระทบต่อภาวะเศรษฐกิจและการพัฒนาของจังหวัดในภาพรวม และจังหวัดพะเยาได้กำหนดสัปดาห์รณรงค์ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน ถึง หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อให้ประชาชนเข้าถึงการรับบริการวัคซีนได้อย่างครอบคลุม คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดพะเยาได้พิจารณาทบทวนยกเลิกปรับปรุงคำสั่ง และกำหนดมาตรการควบคุมและป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ของจังหวัดพะเยา เพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน โดยมีมติดังนี้ เห็นชอบให้กำหนดมาตรการเฝ้าระวังป้องกัน และควบคุมโรคให้สอดคล้องกับการปรับระดับพื้นที่สถานการณ์ ตามที่นายกรัฐมนตรีประกาศกำหนด โดยกำหนดมาตรการเพิ่มเติมสำหรับกิจกรรม การรวมกลุ่มของบุคคลดังนี้ การจัดกิจกรรมของหน่วยงานภาครัฐ เจ้าหน้าที่ของรัฐทุกคนที่เข้าร่วมกิจกรรม ต้องได้รับวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า เข็มกระตุ้น เข็มที่ สาม เว้นแต่มีเหตุข้อห้ามทางการแพทย์ระบุว่าไม่สามารถรับวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า เข็มกระตุ้นได้ ส่วนการจัดกิจกรรมของภาคเอกชน ขอความร่วมมือพิจารณาคัดกรองผู้เข้าร่วมกิจกรรม โดยจะให้เข้าร่วมกิจกรรมได้เฉพาะผู้ที่แสดงหลักฐานว่าได้รับวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า เข็มกระตุ้น เข็มที่สาม แล้วเท่านั้น เว้นแต่มีเหตุข้อห้ามทางการแพทย์ระบุว่าไม่สามารถรับวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า เข็มกระตุ้นได้ ทั้งนี้เพื่อให้หน่วยงานของรัฐเป็นแบบอย่างที่ดี และเพื่อให้ประชาชนสามารถดำรงชีวิต และดำเนินกิจกรรมทางเศรษฐกิจและสังคมได้ ใกล้เคียงกับปกติมากยิ่งขึ้น ตลอดถึงเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อม การเปลี่ยนผ่านสู่ระยะหลังการระบาดใหญ่ ที่จะประกาศให้เป็นโรคติดต่อทั่วไป ตามนโยบายของรัฐบาลที่มุ่งเน้นให้ประชาชนเข้ารับการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นให้ครอบคลุมในแต่ละจังหวัดไม่น้อยกว่าร้อยละหกสิบ อีกทั้งเห็นชอบให้สถานที่กิจการหรือกิจกรรมอื่นๆ นอกเหนือจากที่กำหนดข้างต้นสามารถเปิดดำเนินการและให้บริการได้เมื่อมีความพร้อม โดยต้องปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรค สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพะเยาภาพข่าว อภิชาติ ปิงเมือง รายงาน